สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน วิธีการตั้งชื่อเล่นนะครับของเพื่อน ใน Facebook Messenger นะครับผม เพื่อนๆหลายคนอาจจะงงนะครับว่าทำไมเราถึงต้อง ตั้งชื่อเล่นของเพื่อนนะครับ ที่จริงในคลิปนี้นะครับผมทำขึ้นนะครับ เพื่อ สำหรับ เพื่อนๆที่ขายของออนไลน์นะครับ เพราะว่าตัวผมเองก็ มีขายของออนไลน์บ้างนะครับผม เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผม การตั้งชื่อเล่นของเพื่อนนะครับ จะทำให้เรารู้สถานะ ของเพื่อนหรือว่าของลูกค้านะครับ ที่มาซื้อสินค้ากับเรานะครับผม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ เข้าไปที่แอป Facebook Messenger นะครับผม ทีนี้นะครับสมมุติว่าผมขายของออนไลน์นะครับ ขายเป็น ปลากัดสวยงามนะครับ แล้วก็มีน้องคนนี้ ได้ซื้อนะครับ แล้วก็ทำการโอนเงินมาเรียบร้อยนะครับผมก็เลยจะมาตั้งชื่อเล่นนะครับของน้องคนนี้นะครับ เพื่อที่ กันลืมนะครับ แล้วก็ให้เรารู้สถานะของลูกค้าด้วยนะครับผม วิธีการตั้งชื่อเล่นนะครับ เมื่อเราเปิดที่ Facebook Messenger ขึ้นมา เราก็ไปที่ ลูกค้านะครับ คนที่ซื้อของกับเรา จากนั้นนะครับให้เพื่อนๆดูมุมบนขวานะครับ จะมีเป็นรูปตัว I นะครับ อยู่ในวงกลม ขวามือสุดเลยนะครับ เราก็จิ้มเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็จะขึ้นเป็นรูปโปรไฟล์ของลูกค้าที่ซื้อสินค้ากับเรานะครับผม ให้เพื่อนๆดู ตรงคำว่าชื่อเล่นนะครับ ให้เราจิ้มเข้าไปเลย แล้วก็ ตั้งชื่อเล่นนะครับของลูกค้าเราก็จิ้มเข้าไปนะครับ สมมุติว่าผมขายเป็นปลากัดนะครับ ให้กับลูกค้าคนนี้นะครับ ลูกค้าคนนี้ได้ทำการโอนเงิน มาเรียบร้อยนะครับผม รอผมส่งของนะครับ ผมก็จะ ตั้งชื่อเล่นว่า รอส่ง อาจจะ ตั้งวันที่ด้วยก็ได้นะครับ 10 02/63 ประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ จิ้มไปที่คำว่าตั้งค่านะครับผม โอเค เมื่อเราจิ้มไปที่คำว่าตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในแชทของเรากับลูกค้านะครับ ก็จะมีข้อความนะครับ แสดงขึ้นมาว่าคุณได้ตั้งชื่อเล่นสำหรับ ชื่อลูกค้านะครับ แล้วก็สถานะก็คือเป็นรอส่งวันที่นะครับ แล้วก็ตัวสินค้านะครับผม โอเค หลังจากที่เราได้ทำการปิดการขายนะครับ แล้วก็ส่งของ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม จากนั้นให้เราทำการ ล้างชื่อเล่นนะครับ หรือว่าลบชื่อเล่นของ ลูกค้าคนนั้นออกนะครับ โดยการ ไปที่แชทของลูกค้าเหมือนเดิมนะครับ ในแชทก็จะมี การตั้งชื่อเล่นของเรานะครับ ผมให้เราจิ้มไปที่คำว่าเปลี่ยนนะครับ แล้วก็เลือก ที่เมนูลบออกนะครับผม ก็จะเป็นการล้าง เหมือนกับว่าเป็นการล้างประวัติการขายของเรานะครับผมกับลูกค้าคนนี้นะครับ การตั้งชื่อเล่นแบบนี้นะครับ ก็จะช่วยให้เรา กันลืมนะครับ แล้วก็ทำให้เรารู้สถานะนะครับของลูกค้า ที่มาซื้อสินค้ากับเรานะครับ ว่าตอนนี้อยู่ในสถานะไหนนะครับ รอส่งหรือว่าส่งแล้วอะไรยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ เพื่อนๆที่ขายของออนไลน์นะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ